กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับรายการ spi rio อีกเช่นเคย แล้วทำไมถามว่าทำไมต้องกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยเนี่ย ไม่หรอกครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ฆ่าครับ แล้วผมไปโหลดมาใหม่นะครับ เป็นภาคแท้เลย คุณลองสังเกต ตั้งแต่ไอ้ part หนึ่งสิครับ ตัวหนังสือเนี่ย ตอนเนี้ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ part แรกๆเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ เป็นภาษาอังกฤษ อ่ะผมจะให้ดูเลย ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้นแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวผมจะลัดไปด่านสองนะครับ แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมคงสงสัยกันนะครับว่าทำไมผมเนี่ยถึงได้กลับมาเล่นด่านสอง เอาทั้งที่เล่นเกมนี้จบไปแล้วทำไมต้องกลับมาเล่นอีก ประการเดียวครับ คุณก็เห็นแล้วไม่ใช่แล้วว่าภาคเนี่ยเป็นภาคของญี่ปุ่นนะครับ เป็นภาคแท้ๆเลยนะครับ เรามาเล่นภาคแท้ นี่พี่สรุปก็คือพี่จะรีวิวอีกรอบใช่ไหม เปล่า เนื้อเรื่องทุกเนื้อเรื่องก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ สัตว์ประหลาดทุกตัวก็เหมือนเดิม ด่านสามก็ไบโอเลนเต้ ด่านสี่ก็แบทท่าอีกสองตัว ด่านที่เท่าไหร่ล่ะ ก็จะมีคิงกิโดล่ากับเบแกน แค่นั้นแหละฮะ เนื้อเรื่องก็เหมือนเดิมครับ คร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามันดัดแปลงจากแค่เมกากอซิลล่าเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันดัดแปลงไง จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ว่าทำไมผมถึงกลับมาเล่นอีก โหลดมาเล่นอีกทำไม ทำไม part เจ็ดไม่เป็น part จบไปเลย นี่แหละครับ part จบ นะฮะ โอ้โห ใช่ไหมสีชมพูมันไปเหยียบรถถังไม่เป็นไรหรอวะ จะหนีไปไหน อือ คุณดูนะฮะ มันจะไม่มีก็อดซิลล่าสองตัวใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมาอย่างนี้แทน นั่นก็คือ ซูเปอร์ก็อดซิลล่าหมายเลขสองนะครับ งงใช่ไหมครับ นี่แหละฮะ ผมถึงบอกว่ายังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มา เราจะมากำจัดมันเลยดีกว่า โอ้ย รู้สึกว่าตัวนี้จะเก่งกว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับ คุณดูอาวุธก็ใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดครับ นะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาล้มตัวนี้กัน เราจะสามารถล้มมันได้หรือไม่ เออ ไม่รู้ว่าอะไรก็เอาไปก่อนนะฮะ เหมือนเดิมฮะทุกอย่าง เอาหัวมง คราวนี้ตัวมันเป็นเหล็ก ไม่เจ็บ มงแบบซาดิสมากเลยก็ซิล่าแบบ อย่า เฮ้ย ทุกอย่างยังเหมือนเดิมฮะ ตอนมันเข้ามุมแล้วก็ต่อยถอยหลังออกมา กดเลือก skill แล้วก็ฆ่ามัน เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย part นี้ก็จะสั้นๆนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรยาว ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพียงแค่ว่ามัสคอตตัวใหม่ในด่านสองเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมเล่นให้ดูแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากนะฮะ อ่า ไปโหลดมาเล่นของแท้ไม่ใช่ของเถื่อนนะครับ เออ ถึงเป็นของเถื่อนก็เถอะ แต่ว่าถ้ามีตัวใหม่ก็ก็เล่นนะครับ เราก็เล่น ยะ ก็อยาก ก็อยาก จบ part นี้แล้วผมว่าผมจะได้เล่น ก็อตซิล่า สองพันสิบสี่ สักทีไหมเนี่ย คือไอ้สองเนี่ย เมมมันเต็มฮะ เมมโทรศัพท์ของมันอะเต็มนะครับ พื้นที่โทรศัพท์ผมก็ไม่พอที่จะลงโปรแกรมอะไรที่ว่าแคปหน้าจอไว้นะครับ เออ คือแบบเราก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อย ค่อนข้างนิดหน่อยนะครับ โอ้โห ภาคที่ผมเล่นไปเนี่ยมันปล่อยลำแสงอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ น่า เห็นไหม ทุกอย่างเจ๋งหมด เอาเป็นว่าเราจะลงคลิปให้เร็วที่สุดที่เราจะทำได้แล้วกันนะครับ ยกเว้นว่าไอ้สองเนี่ยจะกล้องมันจะพร้อมนะครับ ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวก็อัด แป๊บเดียวก็อัด ไม่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีมันก็กดปิดให้เองอะไรทำนองเนี้ย ก็ไม่โอเคนะครับ คือเราไม่ เรากำลังหากล้องมาถ่ายอยู่นะฮะ เอา เอาง่ายๆนะครับ part ใหม่จะลงนานเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะไอ้ ก็อตซิล่า สองพันสิบสี่ นะครับ ก็อดใจรอกันหน่อยนะครับ โอ้โห ทำไมตัวนี้มันฆ่ายากแท้วะ เอาหัวหมงแม่งเลย หัวกูแข็งนะจะบอกให้ อื้อ หัวไม่โนด้วย แข็งแรงแค่ไหนคุณลองคิดเอา เออ โอ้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 ยะ โอ้โห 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 อย่างนี้รู้เลย เติมของ เติมของ เยี่ยม อย่าไปจับอ่ะอาจจะอ่ะ คิดจะดับก็ดับ โอ้ยไอตัวนี้มันเกรียนเกรียนกว่าเมื่อก่อนนี้ฮะ โอ้โห ภาคที่ผมเล่นมาเนี่ยเมกะก็อดซิลล่าตัวก่อนๆไม่เกรียนขนาดนี้นะเว้ยทำไมตัวนี้มันเก่งจังเลยวะเฮ้ยจะบักเฮ้ยจะ เออ ผมไม่มีลำแสงมีแต่หางไอ้บ้า เอ้ยไม่ได้พ่นลำแสงใส่มันไม่ได้ ลืมไปลืมไป ไม่มีกระแทกใส่มันบ้างเหรอเออ ฟาดหางก็เหมือนกับเอาหางเขี่ยมันมันจะไปเจ็บอะไร มันเป็นเหล็กนะเว้ย โอ้ โหมันไม่ให้ต่อยด้วยคือโอ้โหตัวนี้โอ้มันเก่งอีหลีนะมันเก่งจริงๆมันเก่งอีหลีบ้างงั้น อย่าโอ้ยเหี้ยนี่แม่งโคตรเก่งอะ โอ้ยโคตรเก่ง เฮ้ยของขึ้น อย่านะมึงโอ้ โอ้โอ้โอ้ ทำไมเสียงเพลงมันช้าๆวะโอ้ เฮ้ย ไม่เอา ทำไมหนูเป็นเด็กดื้ออย่างเงี้ยล่ะลูก ฮะ โอ้โหมีปล่อยบีนจากตาด้วย เฮ้ย หยุดเกรียนกูเถอะนะ โอ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย นี่แค่คิดก็ผิดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ยังเลือกลำแสงแรงๆใส่กูอีกด้วยนะเออ เอาสนุกไหมเออสนุกอ่าฮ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 ่าตบมือตบมือสนุกสนุกนะ เออเออเออกูลืมไปกูลืมไปอย่า เชี่ยอย่า อย่า กูมี rare item เว้ยโอ้โหมันคงบอก rare item หรอ rare item หรอเออ ไอ้แม่ไอ้เหี้ยนี่เวลามันเครียดมันก็อันนู้นอันนี้ตลอดเลยอย่าเป็นเด็กมีปัญหาสิลูก พ่อมึงเนี่ย ให้กูตีมึงดีๆเถอะเอา แม่มึงนี่ ดีๆดีๆดีๆไม่เอาลูกเอา โอ้ ไอ้บ้า โอ้โห โอ้โห นี่กูเพิ่มเลือดนิดเดียวมึงโวยวายเหี้ย โวยวายเหรอมึงโวยวายเหรอเฮ้อมึงโวยวายใช่ไหมหืมหืม อย่า อันเนี้ยเนี่ยอ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้า มึงทำงี้มึงคิดว่ามึงจะโอ้ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย จะทุบคอมพิวเตอร์ทิ้งไหมเนี่ย เอานะแค่ตัวเดียวเองใช่ไหม นี่แค่มึงตัวเดียวนะ แค่ตัวเดียวนะ ที่มีปัญหาสุดเนี่ยโอ้ เออ ไอ้เหี้ยก็ลืมไปว่าโหลดใหม่ เราแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ก็อดซิลล่าไม่ได้ถ้าโหลดใหม่ก็แปลงไม่ได้ใช่ไหม อย่า หืม อย่า อย่าเฮ้ยอย่า ไอ้บ้า โอ้ดูหน้าตาก็อดซิลล่าแม่งเท่ไตหายเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยมันไม่ให้เราชนะเลยนะเนี่ย ดูของดูของที่ให้เรากูไม่มีของโหดๆเทพๆเออ ทำอะไรอย่าบอกแล้วมึงแค่ร้องเฉยๆจริงๆแค่ฟาดหางหน้าเนี่ย ไอ้บ้า สองร้อยหกสิบจะชนะมึงไหมเนี่ย จะชนะมึงไหมเนี่ย เฮ้ยจะชนะมันไหมเนี่ย จะชนะจะชนะมันไหมเนี่ย เออ เฮ้ยตายดิวะ ตายดิ เฮ้ยตายโหมึงตาย เฮ้ย เราต้องเป็นฝ่ายลูกดิไม่ใช่นายไอ้บ้า ยาอ่อน หวยเลวซาม ไอ้บ้า โอ้ไอ้ตะหลิวผัดไทย โอวิไลผัดไทยแซนด์วิชโอ้โห ไอ้บ้า กูมีชีวิตอีกตั้งหลายชีวิตใครแคร์ใครสนมือ ใครสน มีชีวิตอีกตั้งหลายชีวิต ใครสน ใครสนเหรอ ไม่สนหรอก เก่งก็ไหนก็มาเหอะ มามาให้หมดนี่มา ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยฆ่ากูให้ตายก็ไม่กลัว จริงๆครับ นี่เนี่ย เป็นไง โอ้มันรู้สึกไม่สะทกสะท้านหาอะไรเลยนะเนี่ย เออกระปอมถือกับมึงนี่จัดไป เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมไปว่าพ่นลำแสงใส่มันไม่ได้ไม่ใช่อ่ะอย่า ไม่ เออทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกโอ๊ย ไอ้บ้า โอ้โห พี่ครับผมขอเถอะ กูจะชนะอยู่แล้วมึงก็ให้กูตายเนาะ ปล้า ดูท่าตายก็ซิลาแบบเออ โอ้โหเพลงนี้ก็เศร้าเหมือนเดิมไม่มีผิด ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อใครแคร์ใครสน ไอ้บ้าใครสน อย่างกูอะไม่สนหรอก โอ้โหแม่มีการเพิ่มแล้วโอ้ มึงลุกกูเลยเหรอ มึงเห็นเลือดกูหกร้อยมึงก็เลยลุกกูเลยเหรอ ใครสนยังไงวันนี้มึงก็ต้องตายอยู่แล้วนะฮะไม่ต้อง มึงหนีไม่พ้นหรอก วันนี้เป็นวันตายของแกแกหนีไม่พ้นลิขิตกันไอ้บ้า อย่านะกูปี๊ดนะ อย่านะ บอกให้มึงหยุดหยุดไม่งั้นกูปี๊ดนะมึงหยุดเลยไอ้คุยหยุดแม่ง ไอ้เหี้ยหยุดเลยหยุดเลยพาสุดท้ายพาสุดท้ายนี้มึงอย่าอย่าเกลียนกูดีวะมึงอย่าทำให้กูหัวเสีย ไอ้คุยแม่งเอ้ย กูเหลือเลือดตั้งหกร้อยมึงมามันนี่มันอะไรวะเนี่ยเอ้ยบ้าเอ้ยโอ้ยสารเลวไอ้จังไร มึงมันบันไลมึงเข้าใจไหมไอ้บ้าดูเลือดกูเหลือหกร้อยเหลือครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งของหกร้อยอ่ะเราคิดดู หยุดเกรียนกูแม่หยุดเกรียนกูแม่กูปี๊ดจริงๆนะเว้ยกู กู ปี๊ดนะเว้ยกูปี๊ดนะเว้ย เอ้ยอย่านะกูปี๊ดนะกูปี๊ดนะ ฮะกูโป๊แตกเอ้ยไม่ใช่กูปี๊ดแตกเอ้ยไม่ใช่กูปี๊ดแตกนะเว้ย อย่านะกูของขึ้นจริงๆนะอย่า นี่ กูของขึ้นจริงๆนะเว้ยไม่ไม่มีลำแสงอะไรที่มันโหดๆบ้างหรอวะนอกจากการฟาดหางเนี่ย เอ้ย เจ็บอยู่บ่ ไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ๊ย ไอ้เลวไอ้บ้ามึงพุ่งชนอย่างกับนกเพนกวินเอาท้องชนดู โอ้ โอ้ การฆ่ามึงนี่มันแสนสาหัสมากเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่สิกูพุ่งแบบมึงไม่ได้นี่หว่า ใช่สิ ไอ้คนสร้างเกมนี่แหละไอ้บันไล เออถ้ากูไม่ชนะกูขอสาปแช่งมึงให้มึงตายหาตายเจ็ดชั่วโคตรไปเลย มึงหยุดเลย ถ้ากูไม่ถ้ากูไม่ชนะนะเว้ยอย่า เฮ้ย ตายยากตายเย็นไทยล่ะ ตายซะแม่ ว้า ปักภาคมึงนี่ เอาไป ตายเลย <laughs> ตายเลย ตายอนาถมาก เอาหาย เอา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 ไปเลยเอาวืบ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  โอเคแล้วนี่ก็เป็น part จบแล้วนะครับ จบคือจบซีรีส์ Super Godzilla ไปแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเออเราก็ได้ฆ่าสัตว์ประหลาดหมดทุกตัวแล้ว อะไรที่ค้างคาหมดก็หมดไปแล้วใน part นี้นะครับ ทุกอย่างหมดไปแล้ว ท่านผู้ชมคงบอกว่าอยากดูเบแกนในฉบับญี่ปุ่น ไม่มีมันก็เหมือนเดิมตัวสีน้ำตาลเหมือนเดิม นะครับ ภาค Godzilla สองพันสิบสี่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รอไปก่อน นะครับ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียบร้อยก่อน มันได้กลับคืนมาก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ